สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.6 นะครับครั้งนี้นะครับเรามาดูนะครับการหาค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบนะลองมาดูตัวอย่างกันจะเป็นยังไงนะครับ เขาบอกต้องหาค.ร.น.ของ 8 และ 10 ใช่ไหมครับ8นะครับเราแยกตัวประกอบมาเป็น2คูณ2คูณ2ส่วน 10 เราแยกตัวประกอบมาเป็น2คูณ5ใช่ไหม นะครับ นะเราก็จับนะครับเหมือนการแยกตัวประกอบของหรมเลยนะครับ ก็ อะไรมันคู่กันเหมือนกันก็เอามานะครับ1ตัวนะครับแต่ อันที่ไม่เหมือนกันนะครับนะ อันที่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องเหมือนกันระหว่าง8กับ10นะครับห้ามเหมือนกันระหว่าง8กับ8เอามา1ตัวอย่างนี้ไม่ได้นะครับมา1ตัวอย่างนี้ไม่เอานะ เอาแค่นะครับ แค่8กับ10นะครับนะ แล้วก็ นะครับ เอาอันที่ไม่เหมือนกันนะครับแยกทีละตัวนะ เอามาทั้งหมดเลยนะครับ จับคู่อันที่เหมือนกันแล้วก็เอาไอ้ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเอามาทั้งหมดเลยนะครับก็จะมี2ใช่ไหมที่เหมือนกันนะครับ ที่เหมือนกัน นะเห็นปะ นะครับ เป็น2นะต่อมานะครับ ไม่เหมือนกันเอาที่ไม่เหมือนกันมา2ตัวหนึ่ง2อีกตัวหนึ่งแล้วก็5อีกตัวหนึ่งนะครับเอามาคูณกันให้หมดนะครับก็จะกลายเป็น40เนาะนะครับ นะข้อ ก็ตอบได้ว่านะครับค.ร.น.ของ8และ10คือ40นั่นเองนะครับต่อมานะครับ ลอง3ตัวมั่งนะครับ หาค.ร.น.ของ4 24และ30นะครับ การแยกตัวประกอบจะเอาแค่จำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับจำนวนเฉพาะนะครับจะแยกตัวประกอบเอาจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ ต่อมา 4นะครับก็เกิดมาจาก2คูณ2นะครับ นะ24ก็เกิดมาจาก2คูณ2คูณ2คูณ3นะครับ30ก็เกิดมาจาก2คูณ2คูณ3คูณ2นะครับเอาเฉพาะตัว ที่เหมือนกันก่อนนะครับเอาตัวที่เหมือนกันก่อนนะก็จะมีอะไร2คูณ2อันนี้นะครับ นะตัวเหมือนกันทั้ง3ตัวนะครับแต่ว่านะครับค.ร.น.เนี่ยมันดีมันไม่ใช่ดีดิมันต่างจากหรมอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันจับคู่ ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปคือสามารถจับคู่ได้นะครับ อันนี้นะครับ2ตัวขึ้นไปจับได้2เหมือนกันนะครับ อันนี้3จับได้นะครับ นอกนั้นนะครับ2กับ5ไม่เหมือนใช่ไหมนะครับ2กับ5ไม่เหมือนเนาะนะครับ เราก็เอาแยกนะครับแยกกันนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ2คือตัวนี้นะครับ2แยกมาตัวนี้2อีกตัวหนึ่งมาตรงนี้3 3ลบเอามาตัวเดียวนะครับ นะต่อมาไอตัวที่ ไม่มีเหมือนใครแล้วนะครับ ไม่มีเหมือนใครแล้วนะครับ ก็มี2อีกตัวหนึ่งก็เอามานะครับ ก็เอามาตรงนี้นะครับ5เหมือนกันนะครับไม่เหมือนใคร ก็มาคูณนะครับ นะเอาทุกตัวมาคูณแต่ว่าตัวที่ไหนตัวไหนจับกลุ่มได้จับคู่ได้จับนะครับ แต่ต้องเป็นระหว่างนะครับระหว่าง4 24กับ30เท่านั้นนะครับจะไม่แบบว่า24เหมือนกันนะแบบนี้นะครับจะไม่แบบเนี้ย แบบนี้ไม่เอานะครับจับคู่แบบนี้ไม่เอานะครับ นะก็คือเอา2คูณ2คูณ3คูณ2คูณ5กลายเป็น120นะครับค.ร.น.ของ4 24 30คือ120นั่นเองอ่ะเดี๋ยวครูมาทำให้นักเรียนดู นะ เอา <coughs> นะครับ นะ จงหา ค.ร.น.ของ9และ15นะครับ วิธีทำนะครับเอา9ก่อน นะครับ9เกิดจากอะไรครับ นะเรามาแอบคิดกันก่อนดิ9 9เกิดจากอะไร3คูณอะไร3คูณ3เป็นจำนวนเฉพาะอย่าง เป็นแล้วนะครับ เอามา คูณกันนะครับแบบนี้ได้เลย15นะครับครูสอนแล้วนะแยกตัวประกอบนะครับ15เกิดจากอะไร15ก็เกิดจากอะไร3คูณกับ5เป็นตัวประกอบนะครับ3เป็นตัวประกอบแน่ๆ5คูณไม่ใช่หามเป็นจำนวนเฉพาะแน่ๆ5เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็นไหมครับ เป็นนะครับเอามาตอบได้เลยนะครับคือ3กับ5นะครับ เอาตัวที่อะไร ที่เหมือนกันนะครับ จับคู่กัน ไม่เหมือน3กับ5ไม่เหมือนใครแหละนะครับเราก็ เอาทีละตัวเลยนะครับ เอามาคูณนะครับ จับทีละตัวเลยนะครับ ต้องจับทุกตัวนะครับ ต่อมาก็บอกว่าดังนั้นนะครับ ดังนั้น ค.ร.น.ของ9และ15คือ นะครับ 3คูณ3นะครับ นะ เอาให้นักเรียนเห็นได้ชัด ตัว3สีเขียวนะครับ คูณกับ3สีส้มนะครับที่ครูวงเอาไว้นะครับ คูณกับ นะครับ5สีส้มนะครับ ที่ครูวงเอาไว้นะครับนะ ตอบเท่าไหร่ครับ3 3 9 9 5 45ตอบ45ตอบ ค.ร.น.ของ9และ15คือ45นะครับ ประมาณนี้นะ ครับแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งนะครับลองดูอีกข้อหนึ่ง นะ จงหา ค.ร.น.ของ6 16และ24นะครับ นะวิธีทำเลยนะครับ นะ วิธีทำนักเรียนขีดทรงขีดเส้นเหมือนครูด้วยนะครับนะ ที่ครูทำให้ดูเพราะครูอยากให้นักเรียนขีดเส้นนะครับ นะครับ6แอบคิดหน่อย นะครับ6อะไรคูณกัน2กับอะไร2กับ3เป็นเฉพาะยัง เป็นแล้วนะครับ เป็นแล้วนะ ตอบ2คูณ3ได้เลยนะครับ ต่อมา16นะ16เอาง่ายๆนะครับ16เกิดจากอะไร2คูณอะไร เกิดจากอะไร4 4ก็ได้4คูณ4นะครับ นะ4คูณ4 4เกิดจากอะไร2คูณ2อันนี้ก็เหมือนกัน2คูณ2เหมือนกันนะครับนะเป็นจำนวนเฉพาะแล้วตอบได้เลยนะครับ16เกิดจาก2คูณ2คูณ2คูณ2นะครับ นะ ต่อมา ต่อมา24ล่ะ อะไร24แอบคิดแอบคิด24เกิดจาก4คูณอะไร4 6 24 4เกิดจาก2คูณ2 6เกิดจาก3คูณ2เป็นจำนวนเฉพาะยังครับ เป็นแล้วนะเป็นแล้วนะเอามาคูณกันนะครับ นะ2คูณ2คูณ2คูณ3นะครับ นะ เราหา ตัวที่สามารถจับกัน3ตัวได้ก่อนนะครับมี1ตัว นะครับคือ2นะ อันนี้นะครับ ต่อมาจับคู่นะครับตัวที่สามารถจับคู่ นะครับ เอาสีเขียวนะครับ มี2ตัวนึงแล้วอ่ะ2 1ตัว2 2ตัวที่เห็นนะครับ นะครับยังมี3มาอีกตัวหนึ่ง ที่สามารถจับคู่กันได้นะเห็นปะ สุดท้ายเหลือ2เพียงตัวเดียวที่ไม่สามารถจับคู่ใครได้เลยนะครับ ตัวนี้แต่เราก็เอาวงไว้ก่อนเราเอาหมดนะครับแต่ว่าหาตัวที่จับกัน3ตัวได้จับกันคู่ได้กันก่อนนะครับแล้วที่เหลือเอามาคูณนะครับ นะ ก็ตอบว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ค.ร.น.ของ6และ16นะ6 16และ24นะครับ คือนะ เอาตัวที่จับ3ขึ้นมาก่อนนะครับ2คูณอะไร เอา คูณ2คูณอะไรต่อ คูณกับ2อีกนะครับ2มี2ตัวนะ2สีเขียว นะครับคูณกับอะไรอีก คูณกับ อะไร คูณกับ3นะครับ เหลือละเหลือสุดท้ายละเหลือตัวเดียวแล้วนะครับที่มันไม่มีจับคู่ไม่มี3ตัวนะครับ คืออะไร คือ2นั่นเองเอามาคูณกันทั้งหมด นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8นะครับ8คูณ3 8 3 24 24คูณ2เป็น48นะครับ นะครับก็ตอบได้เลย นะครับ ตอบ ค.ร.น. ของ6 นะครูเขียนไม่ค่อยสวยนะครับ 16 และ 24 25 เฉย 24 คือ 48 นะครับ นะ จบแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ตานักเรียนแล้ว ตานักเรียนแล้วนะเดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำนะครับ ทำนะครับ แบบฝึกหัดที่นะครับ 1.10 นะครับ หน้า 27 นะครับ ทำข้อ 3 นะ นักเรียนฟังไว้นะทำข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 นะ หน้า 27 ต่อมาทำข้อ 6 หน้า 28 นะครับ ต่อมานะครับทำข้อ 8 นะครับ หน้า 29 นะครับ จะมีแค่ 3 ข้อ ข้อ 3 หน้า 26 ข้อ 6 หน้า 28 ข้อ 8 หน้า 29 นะครับทำ3ข้อนะครับทำลงใน สมุดแบบหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยแหละนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ